สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองไป สุผู้สุคน พบกันอีกเช่นเคยครับ กับ ช่องครอบครัวตัวกลม มื้อนี้ สิพาพี่น้อง มายามกุ้งครับ สูตร เอ่อสูตรเหยื่อ สูตรไข่เป็ดดิบคือเก่าล่ะครับ บ่ได้ผสมใหม่เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าใส่เหยื่อเก่า สิลองเบิ่งว่าเหยื่อเก่าอะ กุ้งมันสิกินดีบ่ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันเด้อครับ มื้อนี้ตื่นสายจักหน่อย หาหลังคือเก่าครับสิได้ หลาย คือจั่งเมื่อวานบ่ ครับเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ อันนี้อยู่ บ้านสายโทแปดเหนือ อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พาไปลุ้นกัน หลังแรก ครับ ได้นิดหน่อย แต่ว่าปลาหลาย <laughs> ปลามัด ปลามัดไป หลังที่สอง โอ้หลังนี้เขาหลายครับ ครับ มีแต่กุ้ง มื้อนี้ผมมีงูคือเมื่อวาน ก็ได้หลังละประมาณถ้วยหนึงนี่แหละครับ มันเป็นเหยื่อเก่า ลองเบิ่งซื่อ ไปหลังต่อไปครับ หลังที่สาม โอ้หลังนี่หลายครับโหนะครับเบิ่งกุ้ง ได้หลายก็สองหลังนะครับ โอ้ ตามที่สังเกตใส่น้ำตื้น ใส่น้ำตื้นกุ้งสีเขาหลายครับ ใส่ไว้ริมตะฟัง โทษนะครับโอ้โห ปาด
Oh no!
เด็ดหลายก็สองหลังนั่นเลย โอเคครับไปหลังที่สี่ครับ อือหือ หลังนี้ก็ไหลกันครับ ใส่อยู่น้ำตื้นนี่กัน หลังสุดท้ายครับ ก็ได้ บ่หลายปานใดครับได้นิดหน่อย เพราะผมใส่ตรงนี้น้ำมันสิเลิกจักหน่อย เดี๋ยวเอาไปเท ใส่ถังครับ ไปลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใด รู้สึกว่าใส่น้ำตื้นสิได้หลายกว่าครับ นี่บอกหอยพร้อมครับ ปล่อยกันไป นี่ครับ น้ำตื้น ผลงานครับ เช้านี่ ครับ ก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าบ่ได้เปลี่ยนเหยื่อใหม่ ถ้าเปลี่ยนเหยื่อใหม่ก็สิเข้าหลายกว่านี้อยู่อันนี้ ใส่เหยื่อเก่า ปลามัดหลายครับ ไปเดือด ครับ พอได้ไป ฝากหมู่ฝากพวกอยู่ครับ ก็ ขอบคุณ ผู้ติดตามรับชมนะครับฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องครอบครัวตัวกลม ช่องน้อยๆนี่เด้อครับ เดี๋ยว ช่วยเป็นกำลังใจ ในช่องช่องน้องใหม่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับส่ำนี้ก่อนนะครับ